พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัฐิติกาล วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหาร แด่พระสงฆ์โดยเสด็จพระราชกุศล บนหอฉันแห่งนี้ สองคณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งเป็นคณะของพระมหาบุญชูเขมจารีเจ้าอาวาส วัดมะลิ วันนี้ถวายปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท เพราะกันนั้นก็ถวายเครื่องปรุงรสวัตถุดิบเข้าโรงครัวประกอบด้วยน้ำตาลทราย จำนวน4กระสอบน้ำปลาแกลลอนเกลือ8ถุงท่านพระมหาบุญชู เขมจารี เป็น อดีตเจ้าหน้าที่ ของมจรนี้นะเป็นเจ้าวาดวัดมะลิ คณะที่สองเป็นคณะของคุณสุภัทราศรีวิชาพร้อมด้วยครอบครัว วันนี้คุณสุภัทราศรีวิชาพร้อมด้วยครอบครัวบริจาค ปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร 5,000 บาทคุณบุษบาวิภารัตน์500 บาทคุณสุนิสาเชียงขวาง500 บาท คุณสุภาพรเชียงขวาง300 บาทและคุณสุจิระวงศ์โหมดเทศ พร้อมด้วยครอบครัว300 บาทรวมเป็นจำนวนเงิน 6,600 บาท มาจากประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะวันนี้มาทำบุญคล้ายวันเกิดของคุณสุภัทราศรีวิชานะขออนุโมทนาบุญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปะกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะตา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโร
วิ
โค
โค เวนัส
สัตุมานเตบวันตวะ
ตุ
ภวะอภิวันทนัน เลียนตะเนียนจังบวน ปัจจายโน จัตตาร ธรรมาวัฏ ทันติอายุวันโน สุขัง